อนาคตอาจไม่มีรถใช้น้ำมันแล้วเทสลาออกแบตรถยนต์ใหม่ก้อนเดียวใช้ได้ถึง 50 ปี หลายๆ คนอาจรับรู้ถึงการมาของรถยนต์ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้ากันแล้วใช่ไหมคะ แต่อาจจะยังไม่มีโอกาสซื้อมาใช้เป็นเจ้าของเอง เพราะปัญหาในเรื่องของราคาแพง ค่า maintenance สูง แบตเสื่อมเร็ว และหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ราคาแพงนี้ก็คือแบตเตอรี่ค่ะ เพราะว่าต้นทุนแบตเตอรี่สูงมาก แต่ปัญหานี้จะหมดไปเพราะว่าล่าสุดเทสลาเขาได้คิดค้น 1 million mile แบตเตอรี่หรือว่าแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ถึง 1 ล้านไมล์สำเร็จแล้ว ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการผลิตต่ำลง ราคาก็ลดลงไปด้วย เราอาจจะได้เป็นเจ้าของรถยนต์ EV กันแล้วค่ะ เทคโนโลยีนี้จะกลายเป็นโมเดลให้รถไฟฟ้าอีกหลาย ๆ รุ่นในอนาคตทำให้รถไฟฟ้าแพร่หลายมากขึ้น เล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้เทสลาเขาสามารถทำให้อะไหล่รถยนต์ของเขาใช้งานได้ยาวนานถึง 1 ล้านไมล์โดยที่สึกหรอน้อยมาก ๆ ได้สำเร็จแล้ว แต่ว่าคนก็ถามว่าแล้วยังไงล่ะในเมื่อแบตเตอรี่มันไม่สามารถใช้งานได้ถึง 1 ล้านไมล์ยังไงก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่ดีอีลอน มัสก์เขาก็เลยตั้งใจจะลบคำสบประมาทนี้ และวันนี้เขาก็ได้ทำสำเร็จแล้วค่ะ 1 million mile แบตเตอรี่ที่จะสามารถทำให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ถึง 1 ล้านไมล์เหมือนกัน ได้จดสิทธิบัตรแล้ว และจะใช้กับ Tesla โมเดลใหม่ปลายปีนี้ค่ะ ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่มีการใส่ NMC แบบผลึกเดี่ยว generation ใหม่เข้าไป เล่าก่อนว่าแบตเตอรี่แบบเดิมจะเป็น NMC แบบผลึกเล็ก ๆ แล้วผลึกก็แตกง่ายเป็นสาเหตุให้แบตเสื่อมไว ทีมวิจัยเขาเลยพัฒนาให้ NMC มีผลึกที่ใหญ่ขึ้น สามารถยืดระยะเวลาการใช้งานให้ยาวขึ้นได้ จากผลการทดสอบคือแบตเตอรี่สามารถชาร์จซ้ำได้มากกว่า 4,000 ครั้ง โดยเสียความจุไปเพียงแค่ 10%เองค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะเทสลาเขาได้เทคโนโลยี Cell to Pack จากบริษัทพันธมิตร CATL ที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จากจีน และเป็นบริษัทแบตเตอรี่อันดับต้นๆของโลกทำให้ 1 Million Mile แบตเตอรี่ของ Tesla มีน้ำหนักเบาลง แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ เราก็จะรู้กันดีใช่ไหมคะว่าพอจีนเขาเข้าถึงเทคโนโลยีอะไรแล้ว เขาก็จะสามารถผลิตได้ปริมาณมากผลิตได้ในราคาที่ย่อมเยาวมากยิ่งขึ้นทำให้เราอาจจะสามารถเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่ถูกลง และมีตัวเลือกทางการตลาดมากขึ้นด้วย ถึงวันนั้นรถยนต์ใช้น้ำมันอาจจะเป็นแค่ตัวเลือกที่ 2 หรืออาจจะหายไปเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าเรามาเทียบอายุการใช้งานระหว่างรถยนต์ไฟฟ้ากับรถยนต์ใช้น้ำมันทั่วไป รถยนต์ใช้น้ำมันนะคะ ก็จะมีค่า maintenance ค่าซ่อมนู่นซ่อมนี่จุกจิกมากกว่า ค่าซ่อมแต่ละครั้งรายครั้งอาจจะไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเรามารวมๆกันเนี่ยก็เสียหลายบาทอยู่ แต่ถ้าเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอนนี้ทั้งตัวรถ และทั้งแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 1 ล้านไมล์ตีเป็นหลักไทยก็ประมาณ 1.6 ล้านกิโลเมตร ถ้าสมมุติให้เห็นภาพหน่อยออยตีให้เยอะๆเลย สมมุติเราใช้ 30,000 กิโลเมตรต่อปี ก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 53 ปีเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียวที่คุ้มมากใช้งานได้ยาวๆ แถมไม่ต้องซ่อมบ่อยให้จุกจิก ยิ่งถ้ารถยนต์ไฟฟ้าราคาเข้าถึงง่ายขึ้น ปล่อยมลพิษน้อยกว่า ดีต่อสิ่งแวดล้อม แถมยังไม่ต้องซ่อมบ่อย ก็ไม่มีเหตุผลอะไรใช่ไหมคะ ที่เราจะไม่เปลี่ยนจากรถยนต์ใช้น้ำมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้า แล้วถ้าถามว่าถ้าเราไม่ซื้อแบรนด์เทสลาแต่ว่าเราซื้อเป็นรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้ออื่นๆ จะสามารถใช้เทคโนโลยีนี้ได้เหมือนกันหรือเปล่า บอกเลยว่ามีโอกาสแน่นอนค่ะ เพราะหลังจากที่เทสลาเขาจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะปล่อยงานวิจัยนี้ลงออนไลน์แบบไม่กักเลยค่ะ ให้เจ้าอื่นๆ เขาสามารถนำไปศึกษานำไปใช้adapt สร้างเป็นของตัวเองได้ โดยจุดประสงค์หลักของอีลอน มัสก์ก็คือเขาอยากให้รถยนต์ไฟฟ้าเป็นที่แพร่หลายใช้กันทั่วท้องถนนมากขึ้นนั่นเองค่ะ One Million Miles Battery นี่แหละค่ะ จะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะปฏิวัติวงการยานยนต์ทั้งโลกทำให้รถยนต์ใช้น้ำมันหมดไป และรถยนต์ไฟฟ้าแพร่หลายมากยิ่งขึ้น นี่เป็นอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีกไม่ไกลเลยค่ะ แล้วก็มาติดตามต่อกันนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะตื่นเต้นด้วยกันไหม วันนี้ไปแล้วค่ะ ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย